สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนรินทร์พันธ์วสินวิพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ สาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องประดับ เป็นเจ้าของแบรนด์ NIWAN แบรนด์ NIWAN เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับกระเป๋าถักโครเชต์ค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้ก็คือ ได้ศึกษาเกี่ยวกับงานแฮนด์เมดต่างๆ จนได้เทคนิคโครเชต์มาค่ะ ช่วงแรกๆก็จะทำเป็นพวกเคสโทรศัพท์ ที่รองแก้ว ตุ๊กตา พวงกุญแจอะไรประมาณนี้ก่อนค่ะ จนมีความคิดที่จะทำกระเป๋าถัก ยังทำยังไงให้กระเป๋ามันไม่ค่ะ ก็เลยได้เทคนิคโครเชต์ที่ใช้เชือกไนลอนนำมาใช้ในแบรนด์ค่ะ ยังไงถ้าสนใจหรือชอบก็กดติดตามได้ทางนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ